เดินข้ามเหรอครับ
เห็นไอ้
เด็ก อ๋อ คนโตหรือเปล่าคนแก่หรือเปล่าลูก
อายุ40 กว่า 50
อ๋อ
เห็นว่า ไม่รู้ผมเพิ่งมา
40 กว่า 50เดินทางข้ามตรง ม้าลายครับข้ามตรงม้าลายโอ้น่าสงสารนะ
เห็นไอ้รักมันบอก
ทะเบียนนี้ใช่ไหม
เนี่ยรถพังเนี่ย
พังรถคันนู้นไม่เกี่ยวนะ คันหน้า
ไม่รู้นะน่าจะคันนี้แหละ
น่าจะคันนี้แหละ
เออคงจะคัน
นี่ครับพี่น้องโอ้โฮน่าสงสารครับ อืม น่าสงสารมากเลยครับ นี่ครับ รถเนี่ย
เดินข้ามเหรอ
ชนเดินข้ามถนนพี่น้อง นี่ครับจุดตรงคลองสาม น่าสงสารญาติพี่น้องเขาเลยครับ อืม น่าสงสารมากเลยครับ เดินข้ามถนนมาพี่น้อง
เอานึกว่าไปเล็ก
อืม น่าสงสารมากเลยโอ๊ยเนาะ ไม่อยากเจอเลยครับ นี่ครับ คันนี้ครับ